สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา รีวิวตะกรุด ลูกปืนธุดงค์เสา5ของหลวงพ่อชำนาญ วัดบ่อทองนะครับ ตะกรุด ลูกปืนธุดงค์เสา5นี้ สร้างมาเพื่อ หาปัจจัยให้พระใช้ธุดงค์นะครับ สร้างจำนวน300ดอกนะครับ วาระแรกนะครับ ปลุกเสกที่สนามยิงปืนกรมสรรพาวุธทหารเรือสัตหีบนะครับ แล้วก็นำมาปลุกเสกอีกวาระหนึ่งก็คือ วันที่ 28 เดือน 3 ปี 63 ขึ้น5ค่ำนะครับ วันเสาร์เดือน 5 หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเสาร์5นะครับ ตะกรุดด้านในนะครับ ทุกดอกบรรจุตะกรุดเมตตา1ดอก และว่านสาวหลงด้วยนะครับ ทำให้ พุทธคุณของตะกรุดองค์นี้ นะครับ มีในเรื่องของ เมตตามหาเสน่ห์นะครับ มหานิยมนะครับ เจรจาค้าขายการค้านะครับ เจริญรุ่งเรือง นะครับ แล้วก็ ในเพจนี้นะครับเราไม่ ใช้ในเชิงพาณิชย์ครับ ไม่ซื้อไม่ขายนะครับ ตะกรุดดอกนี้ต้องขอบคุณอาจารย์อุเทนนะครับ ที่ให้เรามารีวิวนะครับ เป็นตะกรุดลูกปืนนะครับ ผมหยิบให้ดูนะครับ ครับ สวยนะครับ สวยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ